สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะ บัวกะหยุดงาน ก็จะไปหาพี่สาวอยู่ใกล้ๆ นี่จ้ะทุกคน ไปเป็นเพื่อนเพิ่นไปโรงพยาบาลนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นจะไปโรงพยาบาล บัวก็เลยจะไปเป็นเพื่อนเพิ่น บัวหยุดตรงกับวันที่เพิ่นหยุดพอดีเนาะ เพิ่นก็เลยว่างไปโรงพยาบาลนั่นเองทุกคน บัวก็จะถ่ายให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ มื้อวันหยุดของคนลาวทำงานในไทยนั่นเองจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ไปกันเลยจ้ะ <coughs> ตอนนี้ก็บ่ทันได้กินข้าวพ่อแม่พี่น้อง กินแต่นมกับขนมมานั่นเองเนาะ เฮาก็ย่างไปก่อน ย้านมันบ่ทันนั่นเองเนาะ บ่ฮู้ว่าสิจั่งใดเนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยได้ไปโรงพยาบาลบ่อย นานๆ ทีเพิ่นสิไป อันนี้ก็คือเพิ่นจะไปตรวจเนาะ ไปตรวจไปหยังนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง บัวกะย่าง ตอนนี้ย่างไปหาห้องค่ะ ย่างไปห้องเพิ่นเนาะ ไปหาเพิ่นอยู่ห้อง ไปหาห้อง เว้าก็ได้ทุกคน เว้าผิด <laughs> ไปไปพี่น้อง โอ้ เสียงกา ฮะ ไปเที่ยวค่ะ <laughs> เที่ยวห้องพี่สาว พาพี่สาวไปโรงพยาบาล ยามถาม ไปไหนพี่บัว <laughs> เพิ่นมักถามไปเลยพี่น้อง ไป เฮาก็ย่างไปเลยบัดนี้ ผู้ใดมักคลิปสาวบัวเนาะ ตามสไตล์สาวบัวง่ายๆ สบายๆ บ่มีหยังยุ่งยาก <laughs> เฮ็ดไปตามภาษาสาวบัวนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ เว้ย หมา มาเว้ย <laughs> มาดูหมาไทยกันนะทุกคน เว้าลาวมันสิฮู้เรื่องบ่ ไปไสเว้ย บ่ฮู้เรื่อง ไปไหน มีหูกระดิกว่ะ <laughs> ไป เฮาก็ย่างกันไปเลย โอ้ ทางคือยังไกลเติบอยู่จ้าพี่น้อง แดดก็แดดหุ่มๆ โอ้ ร้านขายของมีทุกอย่าง ป๊าดโธ่ คนก็จะซื้อ รถคันเดียวมีครบทุกอย่าง จบที่คันเดียว มีทุกอย่างจริงๆ นะทุกคน นี่ ถามซื้อ โอ้ เงินบ่พอดอกทุกคน ยังบ่ทันได้กดเงินมา ลืมว่าตัวเองบ่ได้กดเงินมา แต่ของมีทุกอย่างอีหลี ว่าสิย่างไปถามซื้อถั่ว มีถั่วประมาณ 20 บาทนะ แต่บัวก็บ่ได้กดเงินมา มีหอมมะพร้าวเผานำทุกคน ป๊า เด็ดเอา เด็ดเอา แม่ค้าบ้านนะ มาซื้อของในรถเข็น เด็ดเอา เด็ดเอา โอ้ ทุกคนเลย เอ้า รถแม่ รถมา มาแม่ มาตัวนี้ รถมา เฮ้ เดี๋ยวมันย่างเสลอเสลอยู่ ກໍຈະແນມໜ້າບົວເວົ້າລາວ. ຂອງຫຼາຍຄັກ ຫຼາຍອີ່ຫຼີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄົນກໍມາຊື້ຫຼາຍຄັກ ຂາຍແບບນີ້ກໍດີເດ້. ມື້ນີ້ເອື້ອຍເພິ່ນງາມເປັນພິເສດແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ງໂຕເປັນຕາຮັກຂະໜາດນີ້ເດ້. ສາລະວີເພິ່ນກໍແອກໆໆເອງ. ເອີ ເປັນຕາຮັກ. ອີຫຍັງລະນະ? ຖົງເທົ້າ. ອໍ ຜ້າປິດປາກໄປໃສ່ໃນລົດ. ໄປ ດຽວຂໍເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳແປັບໜຶ່ງ ໄປກັນເລີຍ. เราจะนั่งรถไปกัน รถหมอลำ ມັນເປັນບ່ອຍບໍ່? ອໍ
ເວລາຂັບໄປຈອດລົດຈອດເຮືອນນະ.
ບໍ່?
ແບັດ ແບັດໃໝ່.
ປ່ຽນແບັດໃໝ່ບໍ່?
ບາງຊິຖືກຫວຍຊິໄດ້ປ່ຽນແບັດໃໝ່.
ໂອ້ ຊິຖືກຫວຍຊິໄດ້ປ່ຽນແບັດໃໝ່. <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົດຫຼາຍເນາະມື້ນີ້.
ມັນເປັນການ
ມາຫຼາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກວ່າ ນັ່ງລໍບັດນີ້ທຸກຄົນ ເຫຼືອແຄ່ລໍຕວດເນາະ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ອັນນັ້ນ ຖ່າຍ ອັນນີ້ມານັ່ງຢູ່ຂ້າງລ່າງໄດ້ນັ້ນເອງ พ่อแม่พี่น้องเนาะ. ນັ່ງລໍ ດຽວລໍໃຫ້ ຕອນນີ້ລໍພີ່ອ້າຍລາວໄປຍື່ນປະຫວັດລາວ ແລ້ວກໍຈະໄປຊື້ເຂົ້າກິນກັນນັ້ນເອງຈ້ະ.
2 ที่ห้องบริการ 10
ເລີຍ. ມາຄັ້ງແລກພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຈະນານແດ່ ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເພາະວ່ານີ້ຖືວ່າເລັວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ປົກກະຕິອະ ໄປກໍຈະນານ ຂະໜາດບໍ່ໄດ້ຊັກປະຫວັດເນາະ ມັນຖືລະອຽດ ແຕ່ກໍງ່າຍ ງ່າຍສຸດແຫຼະທຸກຄົນ. ໂອ້ ຫຍັງກໍຖາມເຂົາເຈົ້າໄດ້. ໂຮງບານເດີ ພາກັນມາ.
ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้เนาะก็พาเอื้อยเพิ่น ไปเป็นหมู่เอื้อยเพิ่นพาเนาะก็คือพี่อ้ายเนาะแฟนของเพิ่นไปนำนั่นเองแล้วก็บัวก็ไปนำเพราะว่าเพิ่น ชวนบัวไปนำบัวก็อยากไปนั่นเองเนาะทุกคนไป โรงพยาบาลนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะพาเอื้อยไปโรงพยาบาลนั่นเองนะทุกคน ซึ่งไปเนาะบัวก็สรุปเลยว่า <laughs> ไปกรอกประวัติเพราะบ่เคยไปจักเทื่อกันในโรงพยาบาลปทุมนั่นเองทุกคนเนาะก็คือไปครั้งแรกก็ต้องพากันไปกรอก ประวัติและก็ตรวจฉี่ตรวจเลือดนั่นเองทุกคนเนาะก็จะใช้ขั้นตอนแหน่จักหน่อย ซึ่งเนาะก็ ประมาณ 12 โมงทุกคนหมอก็ให้กลับมาและบอกว่าอีกประมาณ วันอังคารเนาะอังคารหน้าหมอเพิ่นให้ไปตรวจนั่นที่อีกที่นั่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะซึ่งก็มื้อนี้ก็คือไปกรอกประวัติไป กรอกข้อมูลนั่นเองทุกคนเนาะก็สรุปก็ยังบ่ทันได้ตรวจเอื้อยเพิ่นเนาะทุกคนเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังทุกคนก็คือไปตรวจเบิ่งนั่นเองบ่ได้มีหยังเนาะก็คือ บัวก็ไปเป็นหมู่เพิ่นแล้วก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆเนาะในทางไปนั่นเองทุกคนบัวก็บ่เคยเข้านะมาอยู่แถวปทุมตั้ง7 8 7 ปีบ่แม่น8 ปีเพิ่นพี่น้องแต่เขา7 ปีเนาะบ่เคย เข้าไปจักเทื่อเนาะมื้อนี้บัวก็เข้าไปว่าอู้คนหลายขนาดเพิ่นพี่น้องเนาะแต่บัวก็บ่กล้าถ่ายหยังหลายเพราะว่ามันเป็นสถานที่อันนั้น ราชการแหน่ก็คือราชการแหละมีหมอมีแพทย์เนาะบัวก็บ่กล้าถ่ายหลายถ่ายให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้เด้อก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเนาะไปไสมาไสในเรื่องพ่อแม่พี่น้องชีวิตการทำงานของบัวอยู่ละเอ้ยอยู่ไทย <laughs> อยู่ลาวโอ้ยจะบ่ค่อยได้เมือลาวเลยว่าสิว่าอยู่ลาวอะไรจังได๋เนาะทุกคนคือบัวอยู่ไทยนั่นเองเนาะบรรยากาศเวลาไปนี่ไปนั้นบัวก็จะเก็บมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนั่นเองเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆที่ยังติดตามและรับชมบัวนั่นเองพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดี